สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องหลังบ้านทนายลุงพล สวัสดี FC ทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้เรามาบุกที่ไหนเนี่ย ลุงจิม
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามี
เรามาบุกที่ไหนเนี่ยเอาโอ้โห
คนดังมานะคะ
เอาขาออก เอาขาออก ยายบอกว่าเอาขาออกค่ะ FC ทำยังไงล่ะ เอาขาออก ยายบอกให้เอาขาออกพี่โอทำไงอะ ยายสมอนให้เอาขาออกทำยังไงอะพี่โอบอกสิเอาเลื่อยมาตัด อุ้ยตายตายตายอุ้ยตาย ไม่ต้องถ่ายให้หนูสวยนะ
มาผมถ่ายให้ไหม
ไม่หนูก็ถ่ายเอาหน้าเจ้าของ
สวัสดีนะคะ FC วันนี้คนดังมาแล้ว
อุ้ยคนดัง
แจ้งไหมครับ
วันนี้มีข่าวอะไรจะแจ้งไหม อัน บหูเด้อ สิแจ้งจังใดละบัดนี้ เห็นยายหนูเห็น
ไม่ต้องเขาทำคลิปอยู่
ยายก็ขยับมาทางนี้
อ๋อยอ๋อยอ๋อยยาย มีคนทำปกอะไรอย่างเงี้ยเลยแล้วแต่ยายยังอยู่ประมาณแถวหลักสี่ค่ะ เฮ้ยอะไร
หลังบ้านกำลังแถลงข่าวนะคะ ช่อง YouTube ต่างๆกำลังจะถามหลังบ้านนะคะ
ยายพระราม 7แล้วเหรอ
ใช่แล้ว
จะเข้าพระราม 8แล้วเหรอ
หลังบ้านกำลังโดนลุมนะคะ เรามาแอบดูคุณหนิงกันนะคะกำลังโดนลุมถามเรื่องส่วนตัวด้วยค่ะ พอแถลงข่าวเรื่องทนายเสร็จอะเรื่องคดีเสร็จอะหลังบ้านกำลังโดนลุมเรื่องส่วนตัวนะคะ พี่ๆ YouTube กำลังถามเรื่องส่วนตัวหลังบ้านนะคะ
มันจะไปนู่นแล้วอ่ะ
ทำนี้ก่อนเดี๋ยว มาดัง
หนูเงินนะพี่
อะไรอีก
เบอร์โทรนะ ใครที่มาจากช่องไหน FC ที่มาจากช่องไหนๆนะคะ อย่างเงี้ยก็สามารถบอกแอดมินเราได้เลยนะคะ ว่ามาจากช่องใครช่องใครนะคะ แล้วก็ โทรไปที่เบอร์ 062-225-3979 หรือ add ไลน์ไปที่ ID Line 777888 J เล็ก 2 ตัวนะคะ มีชาเขียวชาไทยนมชมพู แล้วก็สบู่สมุนไพรค่ะ
ที่อร่อยมากที่ชาเขียวอร่อยมาก
หอมด้วยใจเป็นชาเขียว
เคยกินแล้ว ตอนนู้นที่ไทยตั้งแต่อยู่โคกหนองนา
ว่าหนูไม่ได้เข้าไป3 วันแล้ว เพราะว่าหนูเตรียมเอกสารรออยู่ที่ห้องค่ะ ทนายตี 3
อ้าว ที่ทำ
แล้วก็ตื่นเช้าอีก
กินข้าวกันหรือยังไง
ไม่ค่ะ
ทำไมดึกขนาดนั้น
ก็เสร็จจากนี้ไปก็6 โมง 6 โมงกว่าแล้ว
รับประทานอาหาร
ไม่เมื่อวานเราซื้อข้าวกล่องกันไปกินที่ห้องค่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมถามลุงจิม
ชิดหิ้วข้าว
ใช่ ทนายซื้อข้าวกล่องไปกินกันที่ห้องค่ะ
ก็
เพราะว่าเวลามันกระชั้นชิด
ต้องมาเตรียม
ต้องเตรียมค่ะพี่แล้วหยุด3 วัน 4 วันที่เป็น ค่อมวันนะคะก็ ทนายก็เตรียมอยู่ที่ห้องนะคะไม่ได้ไปไหนแต่ว่าพวกหนูแอบเที่ยวค่ะ
คือหลังบ้านแอบเที่ยว แต่ทีมทนายทำงานทุกวันแต่หลังบ้านแอบเที่ยว จะดึกอีกไหมเนาะวันนี้เนี่ย
วันนี้คาดว่าน่าจะไม่ดึกนะน่าจะเท่าเมื่อวานนะ
ประมาณ6 โมง
ค่ะก็คิดว่านะ
ครับ ตอนนี้ก็
เพราะว่าวันนี้
4 โมงแล้ว
ปากเดียว
อ๋อ
วันนี้ปากเดียวค่ะน่าจะปากเดียว
วันนี้ปากเดียว
เราก็ตื่นเต้นนะคะหลังบ้านมานะคะ
หลังบ้านมาก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะ
นึกว่าจะมีข่าวดีมาบอก
จะข่าวดีฮะนอ
เข้าของพูดมาเลยค่ะอยากฟังอยู่ เอาแล้ว
หลังบ้านข่าวดีขายของได้ไหม หลังบ้านนะคะตอนนี้ก็ขายได้แต่ของนี่แหละยาย
อะไรคะ ขายของ
เอาจบว่าท่านถึงสันบอก จิมแล้วรอลุ้นอุ๊ยตายแล้ว
นั่งอยู่นิ่งๆอย่าหายไปจาก center นะหนีบนะ
โอ้ย บอกเป็นตะยานไปดู FC
นี่เปรียวเอา ล่าสุดพี่หนิงโดนลุมแล้วนะครับ
โอ้โห เดี๋ยวนะเรามาผิดเวลาไหมเนี่ยยังไม่ได้หายใจเลย ลงจากรถมายังไม่ได้หายใจเลยพี่โอ วันนี้ตอนเช้าตื่นมา ที่เมื่อเช้าที่เราเจอกันนะลุงจิมไม่ใช่พี่โอนะ
ครับ
ก็ขึ้นไปทำงานต่อเสร็จปุ๊บ พี่ ลุงจิมไหมโทรไปให้ลงมา
ครับผม
ไปคุยงานต่อที่ ร้านกินข้าวอะค่ะที่กินข้าวเที่ยงกันอะ เสร็จแล้วกลับไปส่งของโหดูสิส่งไปต่างประเทศไม่ไว้ใจน้องๆที่บ้านค่ะเราต้องไปส่งเอง แล้วก็ไปแวะซื้อของค่ะ
ครับผม
ลุงจิมมีอะไรจะแถลงไหมคะวันนี้
ไม่มีอะไรแถลงตอนนี้ไม่ใช้ไม่ได้
เดี๋ยวนะหนูมีความรู้สึกว่าทุกมันกล้องทุกตัวอยู่ที่หนูพี่หนึ่งพูดอะไรพูดให้ฟังหน่อยสิ
วันนี้อยากรู้ว่าการทำงานของทนายเป็นไงมั่ง กดดันไหม
กดดันไหม
อืม
เราไม่กดดันนะคะ
สบายสบาย
สบายสบายค่ะ
ค่ะอันนี้หลังบ้านยืนยันนะคะว่าสบายสบาย
สบายสบายค่ะ
เนี่ย เปลี่ยนมาอีกแล้ว
เอาเจ้ามาหนีบหนูเห็นยัง
แล้วไปไหนมาคะไปไหนมา
วันไหนคะ
วันนี้ตอนเช้าไปไหนมาบ้าง
ตอนเช้าไปไหนตอนเช้าอยู่โรงแรมค่ะทำงานเตรียมงานต่อให้ทีมทนายของพรุ่งนี้ค่ะ
อ๋อ
เพิ่งเสร็จ ตอนเที่ยงยังไม่เสร็จเรียบร้อยเลยเขาโทรมาให้ลงมาก่อน ให้ไปคุยงานต่อ
โอเค ตื่นเต้นไหมเนี่ย
ตื่นเต้นสิเหนื่อยกล้องมาอยู่กับหนูหนูก็ไม่รู้จะพูดอะไรไม่ให้หนูเตรียมตัวก่อนเนาะ
พูดเลย
เรา
จริงแล้ว
เราจับหมัดจับมือชกเลย
ใช่ไหมมาถึงก็จับมือหนูมัดเลยอ่ะโดยเฉพาะลุงจิม
เออนั่นนะ ใช่นาน
นู่นลุงจิมอยู่นู่นน่ะ
ใช่มาถึงแบบ
รถทัวร์คนยิ่งเยอะอยู่นะครับเนี่ย
จับมือจับขา
บ้านทนายจะแถลงอะไรให้เราฟังก็ฟังจากปากเลยนะคะ FC
เฮ้ย มีกล้องอะไร
เฮ้ยฟังจากปากว่าสั้นอ่ะพี่โอแถลงให้เพิ่นเนี่ย
แถลงให้ฟังแน่เอา
ไอ้หลังบ้านก็ไม่รู้จะแถลงอะไรนะคะวันนี้ก็ต้องรอลุ้น
ฟังจากปากเลยเด้อ
ประกาศนะครับเมื่อวานพี่เสือหลับอยู่ตรงนี้ครับผมแล้วก็ลุงออกจากศาลไปนะครับ
อ๋อใช่ไหม
แล้วก็พี่ยิงอยู่หน้าศาลคนเดียว งงๆคนอื่นเขากลับกันหมดแล้วครับเหลือพี่เสืออยู่หน้าศาลคนเดียว
คนอื่นไปกันหมดแล้ว อ๋อ ใช่ไหมเมื่อวาน ไม่ถึง2 ทุ่มเนาะตามที่คาดไว้เนาะ6 โมงก็เสร็จ
คือตอนแรกคิดว่าจะ 2 ทุ่มใช่
ประมาณ6 โมง
อ๋อพี่เสือเลยนอนรอเลย
ไหม พี่เสือก็เลยนอนรอครับผมตื่นมา 6 โมงกว่า
โอ้โหดีใจด้วยนะคะพี่เสือ
ตื่นมาก็ไม่เจอใครเลยนะครับ
มันกำลังขึ้น
ลืมกด
นั่นนะ ถ่ายให้เคลียร์นะ
อย่าใช้มุกหนูนะลุงจีไม่ลืมกดเนี่ย
กดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้กด
ฮะ
กดหรือยัง
โอเคสวัสดีค่ะ
หนูกดแล้วไม่อย่าจะใช้มุกหนูนะลุงจิมนะ
มุกลืมกดบอก
ลืมกดพี่ชีพูดดี
เอา ชิคที่ใส่
ไอชิดน่าจะ
สรุปยังไง
สรุปยังไงก็วันนี้ก็รอลุ้นเหมือนเดิมนะคะทุกคน
อยากจะถามว่าวันนี้มีการแถลงไหม
วันนี้แถลงนะคะ
ถ้าออกมาเร็วนะคะ
อืม
เห็นว่าจะแถลงนะคะพี่อันนี้
เห็นว่าอย่างนั้นใช่ไหม
คือที่คุยกันเมื่อวานนะลุงจิมอันนี้หนูก็ฟังข่าวมาจากลุงจิมอีกทีนึง
เดี๋ยวให้เจ้าคุยก่อนให้เจ้าพูดไปก่อน
อันนี้หลังบ้านทนายนะคะพูดนะคะ
ให้เจ้าพูดไปก่อน เดี๋ยวก็
นี้เลยหรือเปล่า
พรุ่งนี้ เราก็ตอบไม่ได้อ่ะพี่เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะมีการเดินทาง
เนาะ
หลัง
เดินทางไปไหน
กลับ
อ้าวพรุ่งนี้จะเดินทาง
เฮ้ยเดินทางไปไหน
แล้วนะพรุ่งนี้ทุกคน
เอาถ้าเกิด
ทำไมเราไม่รู้ว่าเดินทางไปไหน
มืดล่ะ ถ้าเกิดมืด
มืดก็กลับค่ะ
เราเช็คเอาแล้ว
ห่างบ้านมา กับพี่เสือเราจังเลยอ่ะ เสือนอนไม่เสือนอนกิน
จากเสือพาไปกลายเป็นเสือหลับแล้วใช่ไหม
ใช่เป็นเสือนอนกินแล้วนะคะทุกวันเนี้ย
แล้ววันนี้พี่หนิงวันนี้คาดว่าจะกี่โมงครับ
เออวันนี้จะกี่ทุ่มแล้วพี่เสือจะได้นอนรอ จะดึกอีกไหมเนาะวันนี้น่ะ
วันนี้คาดว่าน่าจะไม่ดึกนะน่าจะเท่าเมื่อวานนะเพราะว่า
ประมาณ 6 โมง
ค่ะก็คิดว่านะ
ครับ ตอนนี้ก็
เพราะว่าวันนี้สืบ
4 โมงแล้ว
ปากเดียว
อ๋อ
วันนี้ปากเดียวค่ะน่าจะปากเดียว
วันนี้ฝากเดียว
วันนี้เราก็ตื่นเต้นนะคะหลังบ้านมานะคะวันนี้ทันหลังบ้าน
วันนี้ หลังบ้านมาก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะ
นึกว่าจะมีข่าวดีมาบอก
จะข่าวดียังนอ
ฟังข่าวดีอย่างเดียวครับข้างนี้ อันนี้ก็ลุ้นข่าวดีมา5
ค่ะ
นาทีแล้วครับยังไม่มีนะครับตอนนี้
อ้าวมีข่าวดีอาทนายหลังบ้านทนายพูดมาเลยค่ะอยากฟังอยู่
เอาแล้ว
หลังบ้านข่าวดีขายของได้ไหม หลังบ้านนะคะตอนนี้ก็ขายได้แต่ของนี่แหละยา
แล้วค่ะ8 นาทีขอบคุณมากลุงจิมขอบคุณหลังบ้าน
โคตรบอก
ไม่ใช่หนูคนเดียวเห็นไหมไม่
ไม่ เจ้า
ก็สำหรับคลิปของหลังบ้านนะคะโอ้โหยายสมอนโพสให้โอ้โห โอ้โหยาย บรรยากาศนะคะสนุกสนานนะคะมาให้กำลังใจ มาให้กำลังใจยูทูบเบอร์นะคะหลายๆช่องกันเลยนะคะ FC วันนี้ก็บรรยากาศก็คึกคักกันนะคะก็รอทีมทนายรอลุงรอป้าออกมาจากศาลกันนะคะสำหรับคลิปนี้หลังบ้านจะขอลงไว้แค่นี้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายโอ้
แถลงหรือไม่แถลง
ต้องถามลุง
แต่ คนนี้เนี่ยนั่งไกลกว่าลุงอีกผมนี่นั่งนี่แค่นี้กับแค่นี้นี่
คือถ้าวันนี้ไม่แถลงแล้วพรุ่งนี้กลับเลยเนี่ยก็ไม่ได้แถลงเลย
วันนี้
โอ้
เดี๋ยว
อันนี้ตอบไม่ได้นะคะ
ผมยังไม่พูดเลย
เนาะ
อันต้องถามลุงจิมถามลุงจิม
อันนี้ต้องถามหลังบ้านทนายครับ
ไม่ได้หลังบ้านน่ะนั่งอยู่นู้น
เขาน่าจะรู้ ว่า
หลังบ้านน่ะกินข้าวอยู่ฝั่งนู้นดิวกับพี่นาทีก็อยู่ฝั่งนู้น ผมนี่นั่งต่อหน้าลุงเลย
อ้าว
วันนี้ยังไงก็แถลงกลับออกมาตอนไหนก็ต้องแถลงผมบอก
ค่ะ
อืม
เพราะว่าผมบอกว่า YouTube เดินทางมาไกล
ค่ะ
ลุงจะให้เขาได้คลิปบ้างไหมเขาจะไปบอก FC ของเขา
อืม
ทนายก็เลยบอกว่าเราออกมาตอนไหนแถลงตอนนั้นแต่ไม่รู้จะแถลงที่ไหน
เหรอ อันนี้เราไม่ว่ากันตรงนั้น
โหลืมถ่ายคลิป
ทำไม
ถ้าเขาได้หมดแล้วครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ
ครบแล้วค่ะ 8 นาทีขอบคุณมากลุงจิมขอบคุณหลังบ้าน
เขาเลยบอก
ครบแล้วค่ะ
ไอ้เจ้าคุยกินกับสุภาพสตรี
สรุปแล้ว
นาทีก็ถ่าย
ก
ใช่ไหม
รูป็นาทีอยู่
อะไรนะคะ
สรุปแล้วแถลงข่าวอยู่ใช่ไหมวันนี้นะคะ
ผมนี่ตรงข้ามเลย เนี่ย
วันนี้ตามที่ลุงจิมพูดนะคะทนายบอกว่าจะมีการแถลง
แต่ยังไม่ระบุ
ใช่
แต่ยังไม่ระบุสถานที่
สถานที่
ไม่ระบุเวลา
ค่ะเพราะ
เราก็รอ
อันนี้เราไม่ว่ากันเนาะอันนี้เราเข้าใจแล้ว
ว่า ค่ะอย่าว่ากันนะคะว่า
อย่าว่ากันนะพี่แดงนะ
จะแถลงหรือไม่แถลงอย่างนี้นะคะแต่
เรารู้อยู่แล้ว
มันเปลี่ยนเรื่อยอ่ะเปลี่ยนเรื่อย
ว่า เพราะว่า
โอเคครับไปแล้วครับ
เราก็เห็นใจทีมงาน
อืม
ไม่ใช่ว่าแค่ทีมทนายนะคะลุงป้าด้วยก็
อะไรเอา 2 นาที
เจอกันไหม
คือ
หรือไง
ดึกกันทุกวันนะคะอย่างทีม
เอา 2 นาทีเหรอ
เอา
ทนายเราก็เตรียมเอกสารทั้งวัน
ถึงกดเลย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมนะครับคุณ
เอา 2
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์
นาที
ก็เหนื่อยเมื่อ
แล้ว
สบู่ตัวใหม่นะครับสวัสดีครับ
คืนหนูแอบหนีไปนอนตีหนึ่ง
เอา2 นาทีกับผม
อ๋อ
หนูแอบหนีไปนอนตีหนึ่งลุงตีสองทนายหนูตีสาม
แต่ไปเอามาแต่ใส่2 นาที
เมื่อวานกี่ปาก
มันเร็วไปหรือเปล่า
เมื่อวานกี่ปากเมื่อวานปากเดียวไหมคะ
ปากเดียวเหรอ
ปากเดียวเหรอ
ไม่หนูไม่รู้หนูเมื่อวานหนูไม่ได้เข้าไป
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็ปากเดียวค่ะ
ปากเดียวก็ไม่น่าจะนาน